สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าแปด หมู่ เก้า ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มีเขตพื้นที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ในสองจังหวัด คืออุบลราชธานีและอำนาจเจริญ มีรูปแบบการบริหารงานภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นหลัก สหวิทยาเขตเป็นฐาน มีการแบ่งสหวิทยาเขตออกเป็น สิบสาม สหวิทยาเขต จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน เก้า สหวิทยาเขต จังหวัดอำนาจเจริญจำนวน สี่ สหวิทยาเขต ปัจจุบันมีดอกเตอร์ไตรรัตน์โคสสุ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ
สวัสดีครับคณะกรรมการทุกท่านครับกับผมนายไตรรัตน์โคสสุผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ขอนำเสนอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ต่อคณะกรรมการ ตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังนี้
องค์ประกอบที่หนึ่งด้านกายภาพ หนึ่ง สภาพแวดล้อมในสำนักงาน มีวัสดุครุภัณฑ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานเพียงพอ ความปลอดภัยในสำนักงาน มีการดำเนินงานตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และจัดกิจกรรม ห้าสออย่างต่อเนื่อง บุคลากรทำงานอย่างมีความสุข มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี โดยมีสโลแกนที่ว่า ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจบริการ สอง จัดภูมิทัศน์ที่สวยงาม ร่มรื่น และปลอดภัย มีจุดนั่งเล่นพักผ่อนภายนอกอาคาร มีป้ายกำกับบอกสถานที่และอาคาร ทำให้สะดวกในการติดต่อราชการ องค์ประกอบที่สอง วัฒนธรรมองค์กร การกำหนดวิสัยทัศน์ ทิศทางการพัฒนาการศึกษา เกิดจากการมีส่วนร่วม และระดมความคิดเห็น จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานต่างๆ สู่การปฏิบัติ โดยมีดอกเตอร์ไตรรัตน์โคสสุ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ได้นำองค์กรขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษา โดยการจัดกระบวนการบริหาร และการจัดการศึกษาที่เป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ รูปแบบสพม.อบอจ โอเค ห้าจี เอส พี เอ็ม ยู บี เอ เอ็น Model สอง การบริหารจัดการในสำนักงาน เน้นการมีส่วนร่วม คือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ร่วมรับผิดชอบ และร่วมชื่นชม บุคลากรมีส่วนร่วมต่อกิจกรรมจิตอาสา เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน บุคลากรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทุกคนปฏิบัติหน้าที่เต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้หน่วยงานและบุคลากรได้รับรางวัลที่สะท้อนผลงานเชิงประจักษ์ในระดับชาติ จากการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา อยู่ในระดับดีเด่นขึ้นไป องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หนึ่ง มีข้อมูลพื้นฐานจากระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่กำหนดเพื่อการบริหารจัดการในด้านวิชาการที่ครบถ้วน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มีข้อมูลพื้นฐานจากระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่กำหนดเพื่อการบริหารจัดการในด้านงบประมาณที่ครบถ้วน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มีข้อมูลพื้นฐานจากระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่กำหนดเพื่อการบริหารจัดการในด้านบริหารทั่วไปที่ครบถ้วน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มีการใช้ระบบ Smart OBEC และระบบสนับสนุนบริหารจัดการสำนักงาน เอ เอ็ม เอส เอส Plus Plus เพื่อใช้ในการบริหารจัดการงานสารบัญ การใช้ยานพาหนะ การจองห้องประชุม เป็นต้น สอง มีการจัดเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อการบริหารจัดการศึกษา สาม มีการใช้และพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง มีการให้บริการข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษาของสำนักงานเผยแพร่ในหน้าเว็บไซต์ ระบบสนับสนุนบริหารจัดการสำนักงาน เอ เอ็ม เอส เอส Plus Plus สี่ ผู้รับบริการอย่างน้อยร้อยละ แปดสิบ มีความพึงพอใจ จากการสอบถามความพึงพอใจของผู้รับบริการที่มีต่อการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครอบคลุมทุกภารกิจทั้ง สี่ ด้าน ทุกด้านอยู่ในระดับมากขึ้นไป และภาพรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองสี่ องค์ประกอบที่ สี่ ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการงาน สี่ ด้าน หนึ่ง ประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านวิชาการ กำหนดกรอบและแนวทางในการส่งเสริม สนับสนุน และร่วมพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ทบทวนกระบวนการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี ซา ดำเนินการนิเทศเชิงประเมิน โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบร่วมมือ ระหว่างเขตพื้นที่และครูผู้นิเทศของสถานศึกษา โดยรูปแบบออนไลน์และ on demand สอง ประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ได้จัดทำแผนงบประมาณและแผนปฏิบัติการใช้เงิน ดำเนินการตามแผนงบประมาณ และแผนปฏิบัติการบรรลุตามเป้าหมาย มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการงบประมาณ สาม ประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านการบริหารบุคคล จัดทำแผนอัตรากำลัง ระยะเวลา หนึ่ง ปี ห้า ปี และ สิบ ปี อย่างเป็นระบบ การสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง เป็นไปตามความต้องการของสถานศึกษาและสำนักงาน มีการวางแผนระบบการบริหารงานบุคคลที่ชัดเจน ตามภารกิจงาน และตามหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ และศรัทธาในวิชาชีพ มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาตนเอง และสนับสนุนให้ได้รับการพัฒนาตามความจำเป็น โดยวิธีการที่หลากหลาย สี่ ประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านการบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบเครือข่ายสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ การดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี มีการประสานการจัดการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย องค์ประกอบที่ ห้า ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น หนึ่ง สร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ได้สร้างภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาของหน่วยงาน โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงในระดับหน่วยงาน และระดับสถานศึกษา เพื่อสร้างความร่วมมือทางการศึกษา ผลการดำเนินงานร่วมกัน ส่งผลให้สถานศึกษาได้เข้าร่วมโครงการ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่สูงขึ้น โรงเรียนมีงานวิจัย นวัตกรรมเป็นที่ยอมรับ และได้รับรางวัลต่างๆ ผู้เข้าร่วมโครงการมีความพึงพอใจในการดำเนินงาน และร่วมมือขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่อง สอง การมีส่วนร่วมกับหน่วยงานอื่นในการพัฒนาการจัดการศึกษาบันทึกข้อตกลงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานภาคีเครือข่ายทางการศึกษา เช่น การขับเคลื่อนโครงการ To be Number One ของสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่ โครงการตำรวจประสานโรงเรียนของสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ องค์ประกอบที่ หก ผลสำเร็จของการปฏิบัติงานตามนโยบาย ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการ หก ด้าน และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นโยบายของจังหวัดอุบลราชธานี นโยบายจังหวัดอำนาจเจริญ บรรลุเป้าหมายที่กำหนด
ผมขอนำเสนอการรายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ โดยใช้รูปแบบสพม อบอจ โอ เค ห้า จี เอส พี เอ็ม ยู บี เอ เอ็น โมเดล โดยการที่ สพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญได้นำโมเดลมาใช้ในการบริหารโรงเรียนมัธยมในสังกัดเนื่องจากมีความจำเป็นที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาจึงได้นำโมเดลเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล และเป็นนวัตกรรมในการบริหารเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบท การจัดการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสรุปผลการ วิจัยดังนี้ หนึ่ง ผลการศึกษาสภาพการพัฒนาคุณภาพก่อนสร้างรูปแบบพบว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ผ่านมาอยู่ในระดับมากและเห็นว่าควรมีการปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญโดยใช้รูปแบบโมเดลนั้นมีรูปแบบที่เหมาะสมมีความถูกต้องมีความเป็นไปได้และความเป็นประโยชน์อยู่ในระดับมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญจึงได้กำหนดเป็นนโยบายลงในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติแผนปฏิรูปประเทศนโยบายรัฐบาลนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาการสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ว่าเป็นองค์กรที่ทันสมัยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพทุนมนุษย์มุ่งสู่สากลบนพื้นฐานของความเป็นไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญได้ขับเคลื่อน พัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้ สพม.อบอจ ห้าจี หรือที่เราเรียกว่า โอ เค ห้าจี ซึ่งประกอบด้วยเขตพื้นที่ดี Good Area เราเน้นเรื่องการให้บริการ ความมีคุณธรรมความเป็นผู้นำทางวิชาการการประสานสัมพันธ์และ ก้าวทันเทคโนโลยี ส่วนโรงเรียนนั้นโรงเรียนก็ต้องดี โรงเรียนดี Good School ประกอบด้วยห้องเรียนสะอาดบรรยากาศแวดล้อมดีเทคโนโลยีทันสมัย ปลอดภัยต่อผู้เรียน และก็ผู้บริหารก็ต้องดี Good Director ผู้บริหารต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่สำนึกดีมีวินัย จิตใจซื่อถือคุณธรรมเป็นผู้นำทางวิชาการ คุณครูก็ดี Good Teacher เป็นคุณครูในวิถีใหม่ใส่ใจคุณภาพผู้เรียน ภาคเพียรงานสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยี นักเรียนก็ต้องดี Good Student นักเรียนดีโดยการประพฤติดีมีคุณธรรมเลิศล้ำวิชามีจิตสาธารณะเปี่ยมทักษะชีวิต จากการที่เรากำหนด โอ เค ห้า จี เราใช้โมเดลในการขับเคลื่อน เอส พี เอ็ม ยู บี เอ เอ็น โมเดล ก็คือ เอส พี เอ็ม มาจากสพม ยู บี ก็อุบลราชธานี เอ เอ็น ก็อำนาจเจริญ โมเดลนะครับใช้ในการขับเคลื่อน ซึ่งเราเริ่มจาก S S ก็คือ SWOT เป็นการวิเคราะห์สภาพปัญหา แล้วนำสภาพที่ได้มาใช้ในการวางแผน ขับเคลื่อนแผน มาพัฒนาระบบบริหาร การจัดการ Management มา U ก็ Unity ขับเคลื่อนไปพร้อมกันทุกองคาพยพ แล้วก็ B Based on Data ขับเคลื่อนโดยใช้ฐานข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัย แล้วก็มา A on Type of Supervision เป็นการนิเทศควบคุมกำกับ และประเมินทุกรูปแบบ เพื่อให้ได้ N New Normal Education เป็นการจัดการศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพตามแนว นโยบายของสพฐ จากผลการที่เราได้ดำเนินการตามรูปแบบ สพม อบอจ โอเค ห้า จี นั้นพอที่จะสรุปผล ได้ดังนี้เราพบว่าคุณภาพผู้เรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์พัฒนาสูงขึ้น สถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นมืออาชีพ มีผลงานเป็นที่ ประจักษ์ ดังนี้ในด้านวิชาการนั้นเราได้ เสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานผลทดสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยในระดับประเทศพบว่า สูงกว่าค่าเฉลี่ยในระดับประเทศทุกวิชาเด็กพิการเรียนรวม ได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาเต็มตาม ศักยภาพเด็กด้อยโอกาสเด็กที่มีความสามารถพิเศษนักเรียนมีความสามารถพิเศษได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน ให้ได้รับการศึกษาพัฒนาเต็มตามศักยภาพการดำเนินงานตามศูนย์ เอ็ม โอ อี Safety Center ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนอกจากที่เราจะได้จัดตั้งศูนย์ในเขตพื้นที่การศึกษาและศูนย์ในโรงเรียนครบทุกโรงเรียนแล้วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญยังได้รับการไว้วางใจจากทางกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นที่ Kick Off เปิดตัว ศูนย์ เอ็ม โอ อี Safety Center เป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบการดำเนินโครงการพาน้องกลับมาเรียนทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้ดำเนินการติดตามเด็กตกหล่นและออกกลางคันได้เข้ามาเรียนครบตามจำนวนการระดมทรัพยากรช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบภัยของสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญเราได้จัดทำของที่ระลึกเพื่อจำหน่ายได้งบประมาณเข้ากองทุนแสนกว่าบาทซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อสองด้านการบริหารงานทั่วไป ผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการในระบบ เค อาร์ เอส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบ หก เดือน เมื่อเปรียบเทียบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการปฏิบัติงานในระบบ เค อาร์ เอส เพิ่มขึ้นตามลำดับ ข้อ สองจุดสอง ผลการดำเนินงานการประเมินผลการบริหารและการจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับดีเยี่ยม ส่วนการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น ได้จัดให้มีการประเมินผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์และได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับชาติ ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลในระดับชาติดังนี้ หนึ่ง โครงการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพท OBEC Award ครั้งที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราได้รับรางวัลที่มีหน่วยงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นตัวแทนในระดับภูมิภาคสูงสุด สิบ ลำดับ สพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญอยู่ในลำดับที่ เก้า เราได้รางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีหน่วยงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองในการประกวดระดับชาติสูงสุด สิบ ลำดับ สพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญได้ลำดับที่สอง ชนะเลิศเหรียญทอง สิบสี่ รางวัลการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะทางวิชาชีพ เราได้ดำเนินการพัฒนาครูให้มีทักษะการสอนแบบออนไลน์ เทคนิคการจัดการเรียนการสอน และการผลิตสื่อในยุค New Normal ได้พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ ว พี เอ ได้พัฒนาเสริมสร้างสมรรถนะครูผู้ช่วยให้เป็นครูมืออาชีพประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ สาม ด้านงบประมาณ ผลจากคำรับรองการปฏิบัติราชการ จากการสุ่มตรวจสอบของหน่วยตรวจสอบภายใน พบว่าโรงเรียนได้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบ การบริหารงบประมาณและพัสดุโปร่งใสตรวจสอบได้ สามารถดำเนินการเบิกจ่ายได้ทันปีงบประมาณและมีผลการเบิกจ่ายตามเป้าหมายที่มติครม.กำหนดผลการประเมินรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้รูปแบบสพม.อบอจ โอ เค ห้า จี เอส พี เอ็ม ยู บี เอ เอ็น Model พบว่าทุกกลุ่มหน่วยมีการขับเคลื่อนภารกิจโดยการนำไปประยุกต์ใช้และบูรณาการร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม มีผลงานเชิงประจักษ์ผู้รับบริการและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียมีความพึงพอใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ภาพรวมทุกคนมีความพึงพอใจ พอที่จะสรุปได้ว่าการนำรูปแบบโมเดล เอส พี เอ็ม ยู บี เอ เอ็น Model มาใช้ในการพัฒนาขับเคลื่อนนั้นสามารถนำมาใช้ได้ดีกับบริบทและพื้นที่ของสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญซึ่งเขตพื้นที่เราก็จะได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเป็นลำดับ ในช่วงนี้ก็คงจะขอกำลังใจ จากคณะกรรมการที่ ให้การประเมินช่วยพิจารณาให้กำลังใจจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่ได้ให้ความกรุณา รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ หวังว่าคงได้รับขวัญกำลังใจจากคณะกรรมการทุกคนด้วยดีขอขอบคุณมากครับ